สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะเราจะอยู่ที่หนองน้ำนะคะในการทำคลิปนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะอยู่ในหนองน้ำนะคะ ทุกคนอยู่ที่ข้างหนองน้ำนะคะ เป็นวิวบรรยากาศดีๆนะคะ จะคุยเรื่องเกี่ยวกับนะคะ บังอรจะขึ้นมาทำคลิปนะคะ ทุกคนนะคะขอ49ขอพูดง่ายๆว่า4นาที59วินาทีก็แล้วกันนะคะ แล้วก็นะคะคนไหนที่เกิดวันจันทร์นะคะทุกคนนะคะเดือน1นะคะหรือ และเดือน8นะคะปีชวดและปีมะเมียนะคะปีมะแมนะคะทุกคนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดตามวันนะคะเดือนและปีนะคะตามนี้นะคะท่านเป็นบุคลิกนะคะ ของท่านนะคะ ท่านจะเป็นคนที่สุขภาพอ่อนโยนนะคะทุกคนนะคะเป็นคนที่ พูดง่ายๆนะคะเป็นคนที่ผูกเจ็บนะคะหรือชอบแก้แค้นนะคะแต่ท่านก็จะมักนะคะจะไม่ค่อยมีจุดยืนสักเท่าไหร่นะคะจะเห็นว่าใครชักชวนแนะนำท่านไปในทางที่มักจะทำตามและไปที่หลอกลวงมากกว่านะคะ จากทางเพศตรงข้ามได้ง่ายนะคะทุกคนนะคะคือมีคนชักนำนะคะทุกคนนะคะ ท่านไม่ชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะคะและจะมีลาภลอยอยู่บ่อยๆนะคะมีเงินทองใช้สอยไม่ขาดมือนะคะเป็นท่านเป็นคนนะคะรักความอิสระนะคะเสรีสูงนะคะสำหรับเนื้อคู่หรือคู่ครองท่านนะคะเป็นคู่ครองที่มาจากเพื่อที่พึ่งพาอาศัยท่านรูปร่างลักษณะหน้าตาธรรมดานะคะไม่ค่อยมีจุดเด่นตรงไหนนะคะและฐานะก็เป็นรองคือด้อยกว่าท่านนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีอาชีพนะคะทุกคนนะคะที่ถูกโฉลกกับท่านให้ทำงานหรือเกี่ยวกับตัวเลขนะคะและการค้าขายในทุกชนิดนะคะทั้งบัญชีหุ้นหรือนะคะการตลาดหรืองานต่างด้านประชาสัมพันธ์นะคะที่โดดเด่นและเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็นะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะทุกคนนะคะเป็นปีชวดเช่นเคยนะคะเช่นกันนะคะเป็นเดือนที่2นะคะและท่านเดือน9นะคะเป็นปีชวดแล้วก็ปีมะเมียนะคะแล้วก็ท่าน ที่เกิดนะคะ ปีมะแม่นะคะทุกคนนะคะในวันที่เกิดนะคะท่านเป็นตามที่วันนะคะลักษณะบุคลิกของท่านนั้นเป็นคนปากกับใจไม่ตรงกันนะคะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็นะคะทุกคนนะคะท่านที่เป็น พูดง่ายๆว่าท่านนะคะก็พูดไปตามนั้นท่านเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองนะคะทำงานหาเงินเก่งมีเพื่อนฝูงเยอะนะคะแล้วก็ มีเพื่อนฝูงของท่านก็ดีกับท่านนะคะเป็นคนที่พึ่งพาท่านได้นะคะชะตาของท่านนั้นนะคะเป็นบุคลิกที่ดื้อรั้นนะคะรักและเกลียดแรงนะคะเป็นคนที่รักและเกลียดแรงนะคะคนปีนี้นะคะทุกคนนะคะปีชวดนะคะและปีมะเมียปีมะแม่นะคะแล้วก็นะคะหากผิดหวังมักจะโทษตัวเองและทำร้ายตนเองนะคะให้ระวังจะถูกทอดทิ้งนะคะชีวิตมักมีความสุขนะคะแล้วก็ มีเรื่องความรักหรือเรื่องของหนี้สินนะคะ เนื้อคู่ของท่านนะคะ มักจะเป็นคนจากแดนไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างๆ แดน และเป็นคนใน เครื่องแบบนะคะ มี ตำแหน่งหน้าที่สูงนะคะ มีฐานะพอที่จะ เป็นพื้นฐานในการเกื้อกูลตัวท่านนะคะได้นะคะ อาชีพที่ถูกโฉลกกับท่านนั้นนะคะ ควรทำงานนะคะ ด้านการสื่อประชามวลชนนะคะ สื่อมวลชนนะคะ เป็นนักประชาสัมพันธ์หรือนักข่าวก็ได้นะคะ ดังนั้นถึงจะรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ จะเป็นการทำนายนะคะ เกี่ยวกับวันจันทร์นะคะ เดือน1และเดือน8นะคะของปีชวดและปีมะแมนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอบทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่บังอรจัดทำขึ้นนะคะ เป็นคลิปใต้หนองน้ำนะคะ เพราะว่าหาวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ให้พี่น้องเข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สิ่งต่างๆเป็นการแค่ทำนายนะคะ ทุกคนนะคะ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ควรพิจารณาญาณในการรับชมด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำนายไปมันตรงกับท่านหรือเปล่านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นนะคะสระน้ำที่บังอรได้มาถ่ายทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่เข้ามารับชมและรับฟังตรงนี้นะคะ เป็นคลิปที่เราจัดทำขึ้นแล้วก็เป็นการทำนายทายทักนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่นะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคลิปคล้ายๆว่า เราทำขึ้นในการเป็น 12 ราศีนะคะ แต่ยังไม่จบสักทีนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเป็นเดือนเป็นวันตามวันเวลาและตามวันที่เราคล้ายๆว่าเป็นมันจะเป็นปีแต่มันจะเป็นวันนะคะ แล้วก็เดือนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นวันที่เกี่ยวกับเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่